เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพรัตนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตังใจแน่แน่มุ่งตรงต่อทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะาให้นั่งขัดสมาธิเดวขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆข้อดลูกพอสบายสบาย อย่าให้เปลือกตาปิดสนิทจนเกินไปนะจ๊ะหรือจะไปบีบหัวตาอย่าไปกดลูกในตาให้หลับตาพริมๆเหมือนเปืดปืๆตานิดๆน,นะจ๊ะคือหลับตาพอสบายสบายต้องสบายนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยให้ผ่อนคลายตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะลำคอบ่าไหลแขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลาย กราบเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะทุกส่วนของร่างกายต้องผ่อนคลาย กากระทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้มีความสุขสงบเย็นให้ใจเป็นสุขสงบเย็นสบายบายปรับตรงนี้สัก่อนนะจะสีเวลาสักหนึ่งหรือสองนาทีเนะี่ย ให้ทุกส่วนพลอนกายให้ใจสบายเบิกบานแช่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งใจของเราต้องเก่งกลี้ยงใส่สะอาดบริสุทธิ์ไม่ให้ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะ ใจตั้งกิงกลีง,ลงทำตัวเหมือนอย่างเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะคล้ายๆเราอยู่คนเดียวในโลกใจกิ้งกลีง,ลงใจใสๆปรับตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะจ๊ะให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ให้ใจใสใสใจเย็นๆให้ใจใสใสใจเย็นๆย็ให้ใจเก้งเกลี้ยงเมือเรามีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเนี่ยเราก็น้อมใจกลับเข้าไปสู่ภายในในกลางกายของเรา ให้ใจไปหยุดนิ่งๆนุ่นมๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะให้เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ค,ค่อยๆวางเบาๆค่อยๆวางใจเบาๆสบายๆเลยจำง่ายๆไว้อยู่บริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดวางเบาๆแตะใจไปเบาๆ ใจเป็นของละเอียดอ่อนเราต้องค่อยๆวางอย่างนิ่งๆนุๆน่มๆเบาๆ,ๆสบายสายและกำหนดบริกรรมมันในมิตรขึ้นมาในใจให้ใจมีที่ยึดที่เกาะเพื่อจะได้เชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนาย จะได้เชื่องมาตรงนี้ได้นะจ๊ะจะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นในการกำหนดบริกรรมมาในมิตรเป็นภาพทางใจเช่นดวงใสใสรือเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก็น้ำแข็งใสๆสขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ อย่างน้อยก็เท่ากับแก้วตาของเราเอาพอดีพอดีที่เรามีความรู้สึกปราพึงพอใจเป็นเพชรใสใสหรือกอนน้ำแข็งใสใสหรือเราคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพประบุธรูปองค์พระที่เราเคารพกราบไหว้บูชาทุกวันเราจะคุ้นเคยกับการนึก ถึงภาพองค์พระเราจะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้นะจ๊ะเป็นบริกรรมมาในมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเรานึกเอาขนาดองค์พอดีพอดีที่เราพึงพอใจไว้กลางท้องใน่านหันหน้าออกไปทางเดวกตัวของเราเนะจ๊ะเอาขนาดพอดีพอดี ที่เราพึงพอใจนึกได้อย่างง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะคือเราคุ้นเคยแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้นเป็นบริกรรมมณนิมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเรามาให้ใจเราไปฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นต้องนึกให้ต่อเนื่อง อย่างสบายๆด้วยต้องนึกถึงบริการ,รมนิมิตยอย่างใดอย่างหนึ่งให้ต่อเนื่องอย่างสบายๆคล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยให้นึกอย่างสบายๆหรือจะทำความรู้สึกว่ามี บริกรรมนิวย์สิ่งเหล่านี้อยู่ในกลางทองเอาเท่าที่ได้นึกได้ชัดเจนแค่ไหนนึกออกแค่ไหนที่สบายใจเราก็เอาแค่นั้นไปก่อนเช่นบางท่านนึกได้ลวนลวนลงังลางเราก็เอาแค่นั้นแหละแต่ต้องต่อเนื่อง และสบายสบายต้องสบายต้องพรอคล,ลายใจตัง้งใสๆใจเย็นเย็นนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่างง่ายๆอย่างสบายสบายอย่าไปเร่งรีบจนเกินไป เราวัตถุประสงค์ที่เราทำอย่างนี้เพื่อให้ใจงเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นเรานึกได้ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นโลโลลางๆก็ไม่เป็นไรบางคนชัดมากบางคนชัดน้อยของใครกัของท่านนะจ๊ะ แต่ต้องสาบายสาบายและต้องนึกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะให้ต่อเนื่องกันไปถ้าเผลอเราก็นึกใหม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งนุ่มเบาสบายได้บริกรรมภาวนา ในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาไปไม่ช้าไม่เร็วนักในระดับที่เราสบายใจภาวนาไปอย่างสบายๆโดยให้เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะมาจากที่ฐานที่เจ็ดตรงนั้นแหละสมาหังสมาหังสมาหังภาวนาไปอย่างสบายใจปลื้มปลื้มใจเป็นสุขสงบเย็นในการภาวนา ทุกครั้งที่ภาวนาสมมาอรหังเราจะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพบริกรรมมณีมิตรที่เราคุ้นเคยนะจ๊ะจะเป็นดวงใสๆจะเป็นองค์พระใสๆสหรือเป็นสีทองหรืออะไรกันแล้วแต่ก็ได้นะจ๊ะเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าเรานึกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเห็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไรเช่นนึกถึงดวงใสใสเพชรใสใสได้กลับไปเห็นเป็นองค์พระก็ไม่เป็นไรเราจะเริ่มต้นนึกภาพบริกรรมนิมิตอย่างไหนก็ได้ฝึกหยุดแรกนี้ให้ได้นลลูกนะไอใจเย็นเย็น ใจนิ่งนิ่งนุ่มนุมถ้าเราทำถูกหลักวิชาดังกล่าวนี้นะจ๊ะที่เราไม่มองข้ามไปไม่ฟังผ่านไปเนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ใจเรานิ่งเริ่มนิ่งพอนิ่งนี่เรามีความรู้สึกว่าตัวเราเริ่มโล่งเริ่มโปรง่ง เริ่มตัวเบาๆเริ่มสบายๆใจเราก็เงกลียงรู้สึกว่าเราชอบอารมณ์นี้เนี่ยอยากอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆถ้าเรานิ่งในอย่างนี้นะจ๊ะพอการเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็นิ่งต่อไปเฉยๆเดี๋ยวภาพนั้นก็จะชัดขึ้นมา หรือเปลี่ยนสภาวะความรู้สึกหยาบๆที่ร่างกายเราไปสู่สภาวะที่ละเอียดเหมือนหลุดจากกายหยาบแล้วก็กลมกลืนไปกับบรรยากาศคล้ายๆเราเป็นอากาศอากาศเป็นเราตัวโล่งว่างๆแล้วก็หายไปสิ่งที่เราทำคือ นิ่งอย่างเดิมไปเรื่อยๆคือไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วก็นิ่งอย่างเดียวหยุดนิ่งนี่แหละจะเป็นตัวสำเร็จให้เราได้บรรลุธรรมให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกายที่เราเคยได้ยินได้ฟังนั่นแหละซึ่งมีอยู่ในตัวของเราโดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ เราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดตรงนี้สำคัญมากเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกพระองค์หรือพระบระโมโพธิสัตว์ทุกท่านเมื่อใจท่านมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพระมหาบุรุษทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะหลุดล่อนกับไปสู่ภายในจนกระทั่งพลุนุตตรละสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสมรัมมอสมุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้วิธีนี้ทั้งหมดเคยทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งหนึ่งอย่างเดียวทิ้งแม้กระทั่งชีวิตคือทิ้งหมดเลยทั้งชีวิตใจก็หลุดเข้าไปสู่ข้างในดิ่งไปเอยๆจนกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสมัมพุทธญาณเป็นพระสมรัมมอสมุทธเจ้า ทุกพระองค์เหมือนกันหมดเลยบรุลุแล้วท่านก็นกลับมาสอนพระสาวกให้ได้ทำตามท่านและก็มีพระสาวกบรรลุทำตามท่านมากมายตามแต่กําลังบาร,รมีของแต่ละท่านในพระสาวกท่านนั้นบ้างก็เป็นพระอราหันต์บางก็เป็นพระอนาคามี บ้างก็เป็นพระสกทาการมีบางก็เป็นพระโสดาบนบ้างก็เป็นโคตรภูบุคคลคือเห็นพระธรรมก,กายตลอดเวลานาทักย่อนก็ห้าวานิดหน่อยโดยบางก็เป็นชาลาพีบุคคลคือมีฌานเก็ถึงกายอลภพรมเก็ถึงกายูลภพร,มเ,รมเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะแต่วิธีการทําแบบเดียวกันทั้งสิ้น เราะฉะนั้นหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้สิ่งสำคัญทีเดียวจะหลุดลอดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ใจก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมวิบาการนใจก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้จะหลุดพ้นจากกิเลสอสวะพ้นวัตตะก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกๆชีวิตโดยเฉพาะผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ภารกิจที่สำคัญก็คือมาทำใจหยุดใจนิ่งในเองเพื่อที่จะได้สลัดตนพ้นจากกองทุกความทุกสั้งหลายเข้าถึง ทพิพึงที่ระล,ลึกภายในที่แท้จริงและกระทำพระนิพพานให้แจง้งนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตมนุษย์ทุกคนในโลกเพราะนั้นหยุดใจนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราทุกคนต้องให้ความอใจใส่อใจหยุดใจนิ่งในที่ตรงนี้ ใจหยุดได้หมดหลยก็เป็นอิสระภาพคือมันจะตกโสนกลับเข้าไปสู่ภายในหลดพ้นจากความทุกข์ทรม,มานของชีวิตได้ก็ถึงความสุขที่แท้จริงหลดพ้นจากความมืดไปสู่ความสว่างเพอปกติมนุษย์หลับตาแล้วจะมืดแต่ยุดนิ่งในสนิทหลดเข้าไปบรนลหยก็จะสว่าง แล้วก็เป็นอิสรภาพจากการไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยก็จะเข้าไปเห็นสิ่งที่มีอยู่ภายในเห็นแจ้งเห็นภาพต่างๆของธรรมดวงธรรมก็ดีกายในกายก็ดีพระธรรมกายก็ดีจะรู้จักสภาวะของความไม่รู้มาเป็นผู้รู้เ,เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตอะไรต่างๆ เราจะเป็นอิสระภาพจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะเพราะนั้นใจหยุดนี่ประเดี๋ยวคุณหลวงปู่ถึงบอกมใาใจของพอดีพอลายเนะี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญลูกทุกคนต้องให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ควบคู่กับชีวิตประจำวัน จึงจะถูกหลักวิชาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพรพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้หลูกทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มอยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้แหละประคองใจเดียบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเลื่อยไปเลย แนะนำเวลาที่เลยอยู่ก็ปละคอใจให้หยุดนิ่งกันนะจ๊ะให้หรดทุกคนต่างคนทางนั่งกันไปเงียบเงียบนะจ๊ะ